พูดถึงก็น่าเห็นใจแฟนบอลแมนยูเต็ดนะคือแบบจากวันนั้นมาถึงวันนี้มันรู้สึกว่า มันตกลงมาเยอะจริงๆอ่ะนะอยู่ในสภาพที่แบบ
อืม
ก็ฤดูกาลนี้แพ้ในโอลด์แทรฟฟอร์ดกี่เกมแล้วว่ะใช่ไหมทีนี้เมื่อวานนี้นะครับแมนยูเต็ดนำ2ครั้งเลยนะ
ค่ะ
ครับ
นำเร็วจากฮอยลุนโอ้โหยิงมันมาก ตอนแรกพี่ดูพี่นึกว่าแรดฟอร์ดเขาเหนือชั้นเขาแบบ
ตอกส้นใช่ไหม
คลึงบอลคืนให้
เออ
จริงๆคือโดนสกัดมาเข้าทาง
เข้าทางปืนพอดี
แล้วก็แมนยูเต็ดมาเสียประตูตีเสมอจากลูกเตะมุมใช่ไหม
ครับ
โยนมาแล้วก็ริชาร์ลิซอนหม่งเข้าไป
หมูเช็ดเข้าไปริชาร์ลิซอนช่วงนี้ผลงานก็ดีเหมือนกันนะ
ดีดีแล้วเล่นตัวเป้าใช้ได้เลยแล้วก็แมนยูเต็ดมันนำอีกครั้งหนึ่งจากมาคัสแรชฟอร์ดนะครับก็ยิงแปรแบบลอดขาแล้วก็เข้ามุมเข้าไป
เออ
แต่ว่าลูกเกมในครึ่งแรกเนี่ยก็เป็นสเปอร์ที่ครองบอลเข้าใส่นะ
ค่ะ
ทีนี้ครึ่งหลังเนี่ยเล่นมาได้ไม่ถึงนาทีสเปอร์ก็ตีเสมอได้
ครับ
แดนกลางนี่ห
งงงอ่ะ
ลุดมาง่ายมากอ่ะแล้วสุดท้ายก็สเปอร์ ใครยิงนะ
เบตันคูเบ
2-2 นี่
เบนทันกู
ตันคู
เป็นทันกูคนนี้นะครับ
ค่ะ คือมาถึงเหมือนแฟนแมนยูยังถ้าเอาจริงๆนะ ถ้าคนที่ไปสนามอ่ะบางคนเดินออกไปหาของกินไปเข้าห้องน้ำยังไม่ทันได้เดินกลับเข้ามานั่งเลยอ่ะ
ใช่ ยังไม่เข้า
แล้วเสียประตูแบบอยู่ๆไมโนไม่
คือ
หายไปเลย
ตามอีริกเซนก็ไม่ตามแล้วก็มีจอห์นนี่อีแวนส์อยู่ตรงนั้น
กองกลาง ใช่
แต่จอห์นนี่อีแวนส์ก็อยู่ห่าง
อืม
ด้วย
อืม
สุดท้ายเบนทากูเหมือนแบบได้เลี้ยงเข้ามาแล้วก็ยิงโล่งๆ
อืม
จริงๆเนี่ยมันเป็นจังหวะที่แมนยูได้บุกก่อนนะฮะ
ค่ะ
บุกก่อน
ใช่จริงๆเป็นจังหวะที่แมนยูได้บุกก่อนนะแต่บุกไม่ละเอียดโดนตัดบอลมาได้แล้วก็โดนแทงทะลุนะแล้วก็เป็นที่มาของการได้
<laughs> เออ
ประตูที่2ของสเปอร์นะครับ
ใช่ ทีนี้เนี่ยโอเคแหละพอหลังจากนั้นเราก็ได้เห็นถ้ามองในมุมภาพดีๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในลิซานโดมาร์ติเนสฟิตมาแล้ว
อ่า
แล้วพอเปลี่ยนลงมาเนี่ยมันดูโอ้โหมันดูแน่นนะ
แล้วก็จะเห็นว่าบอลก็จะไปถึงลิซานโดมาร์ติเนสด้วยการให้พยายามให้ลิซานโดเป็นคนจ่ายบอล
ดูแบบแน่น เออ
แบบทะลุตรงกลางขึ้นมา แล้วก็อีกหนึ่งข่าวดีก็คือคาเซมิโร่กลับมามีชื่อในซุ้มมานั่งสำรองแล้วด้วย
หายเจ็บแล้วเออใช่ เออก็เดี๋ยวมาแล้ว
ครับ
แล้วฮอยลุนยิงประตู2เกมติดไง
ใช่อีกแล้วยิงมันด้วย
ในพรีเมียร์ลีกที่เล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ด
แล้วฮอยลุนเนี่ยนะ
ก็
จะสังเกตได้ว่ายิงในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะฮะ
สองลูกเองมั้งใช่ไหม
ไม่มีแอสซิสต์นะครับเพราะว่าบอลมันฉลับมาจากคู่แข่ง
อ๋อ อ๋อ
มันแสดงให้เห็นว่าเพื่อนร่วมทีมไม่จ่าย
เพื่อนไม่จ่ายให้
เออ
ไม่จ่ายให้เลย
ไอ้ลูกวิลล่านั่นก็ด้วยเหรอหรือว่าอ๋อหรือว่าเกมนี้ลูกนี้ใช่ไหม
ก็ฉลับมาเข้าทางเขาเขายิงเข้าไปไงอย่างเกมเนี่ย
อ่าอ่าอ่า อ่า
เคลียร์ไม่ขาดลูก
ลูกก็ฉลับ
อ่าอ่า
วิลล่า
ผู้เล่นของสเปอร์นะฮะแล้วมาเข้าทางเขามันหมายความว่า
เออ เออ
ผู้เล่นคนอื่นเนี่ยพยายามจะจ่ายให้เขานะแต่ว่าอย่างแรดฟอร์ดเนี่ย
อ่า
ไม่คิดจะจ่ายให้เขาเลย
เออแล้วฟอร์ดนี่ก็โดนวิจารณ์เยอะ
นะ เมื่อคืนนี้ผมเชื่อว่าแฟนแมนยูน่าจะวิจารณ์แรดฟอร์ดแบบสับเละหน่อย แบบจัดหนักอีกเกมหนึ่งนะฮะเพราะว่าได้บอลทีไรเนี่ยพยายามจะเลี้ยง
อืม อืม
พอเลี้ยงปุ๊บคุณก็เลี้ยงไม่ผ่าน
อืม
บางทีกระชากออกเส้นหลังก็มี
อ่าเนี่ย
อืม
นะฮะ
ก็ยังถูกวิจารณ์อยู่นะเอามาล้อแม้ว่าจะยิงประตูได้นะแต่ว่าก็ไม่พ้นเสียงวิจารณ์
ค่ะ
นะครับทีนี้แต่ว่าเจ้าตัวเองเนี่ยโดยเฉพาะฮอยลุนเขาบอกว่าเขาก็เข้าขากับแรชฟอร์ดมากขึ้นแล้วนะก็
แต่พี่ชี่ว่าเขายังดูมีจังหวะแย่งบอลกันอยู่เยอะเลยนะ
ก็ลูกแรกก็เหมือนกับ คึกกักคึกกัก
เหมือนวิ่งชนกันน่ะ
เออประมาณนั้น
อืม
ไม่เป็นไรก็เนี่ยสำหรับเขาก็ถือว่าเข้าขาละ ดีกว่าช่วงแรกๆอ่ะทีนี้
พี่กุยก็เออ
หลังจาก 2-2 เนี่ยพี่มั่นใจมากๆเลย ว่ามันมีประตูเกิดขึ้นอีกแน่นอนอ่ะ
มันจะไม่จบตรงนี้
มันจะไม่จบ 2-2 แน่เพราะว่านาที 46 มันก็ยิง 2-2 แล้วอ่ะใช่ไหมแล้วด้วยธรรมชาติของทั้งสองทีมอ่ะมันพร้อมจะยิงประตูพร้อมจะเสียประตูอ่ะปรากฏว่าเล่นไปเล่นมาก็ไม่มีประตูเพิ่มเติมนะ
อืม
ค่ะ
ครับสเปอร์สเองก็ส่งนักเตะใหม่อ่ะนี่ไอ้เจ้าดากูซินใ
เออ
เออแล้วก็อิโมแวนเนอร์ลงตั้งแต่ครึ่งแรกมีแอสซิสต์ด้วย
ช่ไหม ติโมแวนเนอร์ก็ลงใช่ มีแอสซิสต์นะครับแต่แวนเนอร์นี่ดูแล้วยัง
ยังต้องปรับนะ
ความเปรียวเขายังหายไปเยอะนะเขาต้องความเร็วอ่ะความเร็วของเขาเดี๋ยวต้องใช้เวลานิดนึงนะแล้วก็น่าจะเป็น
อืม
ตัวเสริมที่ดีนะทีนี้สเปอร์สเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดตัวรุกคนอื่นๆเขาหายเจ็บกลับมาหมดเนี่ยทีนี้น่าคิด เพราะมันเดินชนกันเต็มทีมเลยอ่ะต่อลองดูนะ เกมเมื่อคืนเนี่ยโอเคมีริชาร์ลิซอนมีติโมแวนเนอร์ใช่ไหม
ค่ะ
เออ
ทางขวาก็จะมีเบรนแดนจอห์นสันนะแล้วนี่เขาพร้อมนั่งสถานะสำรองอยู่แล้วแต่เดี๋ยวที่จะกลับมามีเจมส์แมดดิสันซนฮึงมินใช่ป่ะ
คูลูเซฟสกี้
คูรูเซฟสกี้โลเซลโซที่ฟอร์มดีก่อนจะเจ็บอีก
เออ
คือตอนนี้ถ้าตัวเลือกเยอะโอเคในมุมนึงมันก็ดีแต่ในอีกมุมนึงถ้าเกิดว่ากรณีของแวนเนอร์ถ้าเกิดว่าฝืดๆแบบเนี้ย แล้วดึงเขามาต้องให้เขาเล่นเนี่ยบางทีมันก็อาจจะเป็นดาบสองคมเหมือนกันนะ
แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ติโมแวนเนอร์ต้องรีบพิสูจน์ตัวเองเลยนะ
มัน
จริง
เพราะถ้าเกิดทั้งที่เราไล่เรียงกันไปทั้งหมดซอน เจมส์แมตติสันคูลูเซสกี้โลเซโซกลับมาแล้วเขายังไม่อยู่
ใช่คูรู
จะกลายเป็นตัวเลือกที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ
ตรงเนี้ยถูกสำหรับตัวเขานะแต่สำหรับโค้ชเนี่ยบางทีนักเตะอย่างแวนเนอร์
อืม
พิชชี่ มันต้องเอาลงเล่นน่ะลักษณะแบบยังไงอ่ะดึงมาเนี่ยเพื่อมาเป็น ไพ่ไม้ตายอ่ะใช่ป่ะ
อืม
ก็ ไอการที่ถ้าจะต้องฝืนลงส่งลงเล่นเนี่ยตรงนี้จะส่งผลเสียไหมหรือว่าเขาจะใจแข็งเลยถ้าเกิดว่าฟอร์มไม่ได้ก็ไม่ต้องลง
เมื่อวานแอบ
ก็ต้องเป็นแบบนี้ไป
จับผิดด้วยนะ
ว่า
ว่าเขาจะล้ำหน้ากี่ครั้ง
ไอแวนเนอร์ปกติเป็นจอมล้ำหน้า
เออ ปกติมันจอมล้ำหน้าไงตอนอยู่กับเชลซีอ่ะส่งบอลเข้าไปตรงตะข่ายทีไรอ่ะโดน VAR ลิฟตลอดเมื่อวานก็เลยตีโมแวนเนอร์ยังจะล้ำหน้าอยู่ไหมมีช็อ
ใช่ใช่ ล้ำไหมไม่มีนะมีเหรอ
ตล้ำอยู่ละลูกหนึ่งเพื่อนส่งให้ช้า
ก็แทบจะไม่ล้ำ นะเพราะว่าแมนยูก็ไม่ได้ดันไลน์ขึ้นสูงเลยมากมายด้วยนะ
ไม่เล่นได้อยู่ แต่พี่ยอมรับว่าเสียดายแวนเนอร์นะเพราะว่าเคยมีข่าวลิเวอร์พูล
ค่ะ อ่าใช
ดูแล้วเขาน่าจะเห่มาะกับ วิธีการเล่นของคล็อปอะ
ช่วงนั้นลิเวอร์พูลมีปัญหาด้านการเงินเพราะว่าโควิดเข้ามาพอดี
นะอ่ะโอเคทีนี้หลังจบเกม
เอาโพลก่อนนิดนึงไหม
โพลเราทำแล้วเหรอ
โพลคือในช่วงที่โอนานา นั่งเครื่องบินเจ็ต
อืม
ไปที่กาตาร์เพื่อแข่งไม่ใช่กาตาร์สิ
ไอไอวอรี่โคส
ไป ไอวอรี่โคสต์เพื่อแข่งขันฟุตบอลแอฟริกาคัพออลเนชั่นแฟนๆอยากได้ใครมาเฝ้าเสาแต่แฟนๆที่ทีมงานตั้งโพลเนี่ยไม่
อืม อืม
เออตั้
ได้ถามว่าแฟนทีมอะไรนะ
อืม
งโพลแบบ เกรียนๆนิดนึงนะฮะแล้วก็คำตอบเนี่ยโอ้โหที่นำโด่งมันก็เกรียนๆเหมือนกัน
นิดหน่อย เหรอกวินเหรอ
บายินเดียทอมฮีตัน
กวิน
เฮ้ย
ซูซูกิกวิน
เออ
เหรอ กวินนี่จริงๆตอนนี้ชื่อเขาต้องเขียนเป็นทอทหารรอเรือการันด้วยใช่ไหม
เออ ใช่นะฮะ
กวินน่ะนะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ไปแก้เคล็ดมาหลังจากที่เขาได้รับบาดเจ็บนะฮะก็เติมทอทหารเราเรือเข้ามา
กวิน
สักพักแล้วนะ
อันนี้ถือว่า
หลายปีแล้ว
เล่นๆเขาเรียกว่าไงนะ ขำๆ
เออขำๆ
เจ้ากวินนำโด่งเลยเหรอ
ใช่ตอนนี้กวินนำโด่งเลยค่ะมีคนโหวตเข้ามา
กวินนำโด่งเลย
อะไรวะ
ตอนนี้ 50คนลองไปโหวตกันเพิ่มได้นะบายินเดียเนี่ยน่าจะเป็นแฟนผีตัวจริง
อืม
33%
เนี่ย
เออ
กวินมา47
มีไซออนซูซูกิที่เมื่อวานที่พลาดได้กับทีมชาติญี่ปุ่นด้วยนะเนี่ย
อืมอืมอืม งั้นพี่โหวตแบบจริงจริงจริงจังหน่อยแล้วกันพี่โหวตบายินเดียไปนะ
เออ
นี่กวินเขา
ลองโหวตเข้ามาดูได้นะคะ
กดไปจะครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย 49%
นั่นสิ
ก็ คอมเมนต์ก็มาได้เรื่อยๆนะฮะทีนี้หลังจบเกมเนี่ยนะ
ครับ
ใครว่ายังไงกันบ้างเอริกเทนฮากเขาบอกว่าผิดหวังนะเพราะว่านำ2ครั้งแล้วไม่ชนะ
มันก็ควรจะผิดหวังแล้ว
ผิดหวังแล้วก็เสียประตูง่ายไป
อ๋อเมื่อวานเซอร์จิมเข้าไปดูบอลในโอลด์ทราฟฟอร์ดเกมแรก
ทำไม มาด้วย นั่งข้าง
แล้วนั่งอยู่กับเซอร์อเล็กซ์สองเซอร์นั่งอยู่ติดกัน
ใช่สีหน้าเซอร์จิมบอก ผมตัดสินใจผิดป่ะครับเซอร์อเล็กบอก
ผมว่าในใจเขาเนี่ยนะคงต้องมีคิดบ้างแหละเรื่องกุนซือคนใหม่ที่มาเข้ามาทำแทนเทนฮากเนี่ยนะ ต้องมีคิดบ้างแหละ
แต่ว่าก็ยังชอบอยู่นะชอบบุคลิกของเซอร์จิมเขาบุค character เขาดูมันดูเท่ๆดูเท่ๆลุยๆดีนะครับก็เสียประตูง่ายแล้วก็มันก็น่าผิดหวังแต่ก็ต้องยอมรับ
ค่ะ
กับสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะทัศนคติจากทีมถือว่ายอดเยี่ยมนะสปิริตก็ยอดเยี่ยมแล้วก็
อืม
สู้เต็มที่นะครับ แฟนบอลก็ให้การหนุนหลังเราเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมสำหรับใครก็ตามที่ได้ดูนะไม่ใช่เฉพาะแค่แฟนบอลแมนยูไนเต็ดเองก็มีจังหวะการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆในเกมนี้ เอาจริงๆเนี่ยตรงนี้พี่ก็มองว่าไม่ค่อยเห็นนะจังหวะสวยๆของแมนยูไนเต็ดเมื่อคืนน่ะ
มันก็
มีไหมอ่ะ
คือ ครองบอลน้อยแต่ว่าก็มีจังหวะอย่างแม็กโทมิเนลงมาแล้วก็มีโอกาส 2-3 ครั้ง
ใช่ใช่ไม่ต้องเป็นทีเด็ด
นะโอกาสยิงไกลด้วยแล้วก็จังหวะท้ายเกมที่ได้มงโอ้
ลูกมงอ่ะ
ลูก
โห
โอ้ยแล้วจังหวะโหม่งลูกนั้นน่ะกานาโชเหมือนถวายพานมาให้แล้วแล้วแม็กโทมิเน่ไม่มีตัวประกบด้วย
ลูกนั้นนึกว่าเข้าไปแล้ว
ใช่ใช่
แต่กดไม่ลง
กดไม่ลงน่าจะ
อืม
มงถ้าเป็นจอมโขกธรรมชาติเนี่ยลูกนี้หายนะใช่ป่ะ
ลองจินตนาการถ้ามีแฮร์รี่เคน
แฮร์รี่เคนโอ้ลูกนี้หายแน่โรนัลโดเนี่ยลูกนี้เรียบร้อยใช่ป่ะด็อกบาร์เนี่ยเรียบร้อยนะครับพวกจอมโขกทั้งหลายอ่ะ
หรือแบบ หรือไม่ต้องจอมโหดก็ได้แบบกองหน้าตัวเป้าที่มีเพชฌฆาตอ่ะอาจจะถ้าอดีต
เวคฮอสพี่เว้าไปไงพี่เว้าเข้าไหมลูกนี้
พักก่อนดีกว่า ถ้ากำลังจะบอกว่าถ้าเป็นอดีตนักเตะแมนยูก็อาจจะเช่นแบบสลาตัน
สลาตันโอ้ยสลาตันไม่เหลือเผลอๆเขาไม่มงด้วยลูกนี้เขาเตะกลางยิงไปเลย
รุดฟานนิสเตอรอย
รุดก็ไม่พลาดหรอกฟาน
อืม
หรือว่าฟานเบอร์ซี่
ฟานเพอร์ซี่
เอาง่ายๆลูกเนี้ยถ้าเป็นแมนยูเมื่อก่อน
ปิดแล้ว
ไม่ต้องใช้กองหน้าก็ได้
ใส่สกอร์
นะเอาเป็นพอสโคสอดขึ้นมาหม่งก็ได้
เออ
ก็หม่งได้
ใช่แต่ว่า
ถูกไหม
แต่นี่เขาก็เอานะเขาเป็นกองกลางใช่ไหมเขาอาจจะหม่งลูกนี้ไม่ถนัด ทีนี้นักเตะ ตัวหลักๆ กาเซมิโร่ ลิซานโดมาติเนส ลุคชอย พวกนี้หายเจ็บกลับมาแล้วนะเพราะนั้นพี่ว่าน่าสนใจเดี๋ยวในช่วงพักเบรกสัก1สัปดาห์เนี่ยกลับมาอีกทีเนี่ย
อืม
แมนยูเต็ด น่าจะครบทีมกว่านี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ชมการประสานงานระหว่างแรชฟอร์ดกับฮอยลุนนะว่ากำลังเล่นกันได้อย่างเข้าขา
เหรอ
ก็ยังต้องพัฒนาต่อไป
จริงๆอ่ะผมเห็นเนี่ยฮอยลุนอ่ะพยายามจ่ายให้แรดฟอร์ด
อืม
แรชฟอร์ดไม่
แต่แรดฟอร์ดเนี่ยไม่พยายามจ่ายให้กับเพื่อนเลย
ยังดูชายเดี่ยวอยู่นะ
ใช่
แล้วหนูก็เห็นว่ามันมีจังหวะที่แรชฟอร์ดอะ ถูกเทนฮากเรียกเข้าไปติวเข้มในระหว่างเกม
มีใช่ไหม
ก็ไม่เข้าใจว่าคือบางทีก็แอบคิดนะว่าที่แรชฟอร์ดเล่นแบบนี้แม็กโทมิเน่เล่นแบบนี้ไม่แบบบางทีแบบเอาตัวเองเข้าไปในกรอบเขตโทษมากจนเกินไปหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
มันเป็นวิธีการเล่นที่โค้ชสั่งมาหรือเปล่าถูกปะล่ะ
อืมอืมอืม
มันก็คิดได้เพราะว่าถ้านักเตะทำ ไม่ได้ตามสิ่งที่โค้ชบอกโค้ชยังจะส่งลงอยู่หรอถูกไหมคะ
อืมอืม นะก็ทีนี้ทางฝั่งอันเก้ปอสเตโคกลูนะครับโค้ชของสเปอร์สก็ เขาก็เสียดายเหมือนกันว่าที่ไม่ชนะนะเพราะว่าเกมก็สร้างโอกาสได้นะครับแล้วก็เกมค่อนข้างจะดีอ่ะนะครับคุณต้องการชนะเสมอแหละนะครับแต่ว่าสุดท้ายได้แค่เสมอก็ไม่เป็นไรผมภูมิใจในตัวลูกทีมนะครับ แล้วก็ นักเตะของผมเนี่ยต้องรับมือกับอะไรหลายๆอย่างในสัปดาห์นี้ ซึ่งก็จริงนะเพราะว่าสเปอร์สนี่มีเหมือนมีไข้มาลง
อืม
คือป่วยอ่ะ
คูเซฟกี้ก็
อืม
ใช่ป่วยอยู่
อยู่ๆก็ป่วยดื้อๆเลย
ใช่ป่วยแล้วก็มีอาการบาดเจ็บอะไรอีกเนี่ยมันเท่ากับสัปดาห์ที่ผ่านมามันการเตรียมความพร้อมมันไม่ 100% แต่ก็ยังสามารถเล่นได้ขนาดนี้นะแมนยูเต็ดเป็นทีมที่ดีจากเกมโต้กลับนักเตะอย่างบรูโน่อย่างแรชฟอร์ดอย่างกานาโชเนี่ยเขาสามารถทำลายเกมรับของคุณได้ถ้าคุณเสียบอลเมื่อไหร่เนี่ยความอันตรายจะมาเยือนเลยนะฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งของเราก็ต้องทำงานอย่างหนักแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วในภาพรวมก็รับมือได้ดีเลย
อืม
เราเริ่มเกมไม่ดีเพราะ3นาทีก็เสียประตูแล้วแต่ว่าก็ตอบสนองได้ยอดเยี่ยมนะทำประตูตีเสมอได้ทั้ง2ครั้งแล้วผมคิดว่า เราเป็นทีมที่ดีกว่าในครึ่งหลังแล้วก็น่าจะเป็นผู้ชนะ นะสัปดาห์ที่ผ่านมาก็แย่จริงๆนักเตะ บางคนก็ป่วยในแคมป์เก็บตัวเนี่ยแล้วก็ต้องยกเครดิตให้นักเตะในทีมที่พยายามสู้อย่างเต็มที่นักข่าวก็ถามถึงติโมแวร์เนอร์นักเตะใหม่อันนี้ลูกตีเสมอ
ค่ะ
2-2 ใช่ไหม
ใช
ใช่
ยิงมั่นมากอะนะ
ก็จอห์นนี่แวนเอาไม่อยู่อะลูกเนี้ย
ก็ ติโมลงซ้อมได้สัก 2-3 ครั้งแล้วก็ลงเล่น 80 นาทีก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะแล้วก็ยังมีเวลาอีก 10 วันก่อนจะลงสนามในนัดต่อไปถึงตอนนั้นเนี่ยนักเตะบางคนก็จะกลับมา ก็ น่าจะเห็นอะไรที่ชัดเจนขึ้น ทีนี้ตรงนี้นักวิจารณ์ฝีปากกล้านะฮะขวัญใจของหลายๆคนก็คือแกรี่เนวิล
ค่ะ
นะก็บอกว่าเขาดูสเปอร์สใน ฤดูกาลนี้นะมีโอกาสที่จะจบ ซีซั่นด้วยอันดับที่ดีกว่าทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลเหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูนิดนึงเขาบอ
อืม
แต่ลิเวอร์พูลตอนนี้เขาจ่าฝูงนะ
กว่า ก็เขามองระยะยาวไงลิเวอร์พูลหนาวมาก
ลิเวอร์พูลหนาวมากนะ
เวลาน้าแกรี่เขาออกความเห็นแต่ละครั้งเขาชอบเรียกทัวร์มานะ
เรียกทัวร์เรียกทัวร์อันนี้
อืม
เนี่ย
แน่นอนว่าทัวร์แล้วนี่ทัวร์ใหญ่ด้วยนะทัวร์หงส์กับทัวร์ปืนเนี่ย
เออ
อืม
ต้องบอกว่าทัวร์ใหญ่แต่ว่าแกรี่เขาไม่กลัวอยู่แล้วนะเขาบอกว่าถ้าเกิดสเปอร์สเนี่ยทำเรียกว่านักเตะของสเปอร์เนี่ย ฟิตตลอดทั้งฤดูกาลนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะจบฤดูกาลในระดับอันดับแบบ top 4เนี่ยเป็นไปได้หรือบางทีอาจจะขึ้นเป็นที่ได้ที่2หรือที่3ได้เหมือนกันนะครับพวกนักเตะเจ็บๆถ้าเกิดหายเจ็บกลับมา แล้วก็มีทีมครบๆเนี่ยผมคิดว่าพวกเขาสามารถจบด้วยอันดับที่ดีกว่าอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลได้เหมือนกันนะในฤดูกาลนี้นะครับก็ แกรี่เนวิลพูดแบบเนี้ยหมายความได้2ก็เรียกว่ากระทบชิ่งไปถึงตำแหน่งแชมป์ด้วยนะ
ค่ะ
ใช่
เพราะเขาพูดอย่างเงี้ยมันก็หมายความว่าแชมป์ในสายตาของเขาคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกป่ะ
อืม
ก็คืออันดับเนี่ยเหนือกว่าลิเวอร์พูลกับ อาร์เซนอลอาจจะไปจบที่2ได้
ครับ
ที่1จะเป็นใครอ่ะ แอสตันวิลล่าเหรอคงไม่ใช่อ่ะเพราะนั้น
อืม
ความหมายที่ซ่อนอยู่ของเขาก็คือลิเวอร์พูลทีมคู่อริของเขาเนี่ย
ครับ
สำหรับตัวเขานะเพราะเขาไม่ชอบลิเวอร์พูลอยู่แล้วเขาเป็นนักเตะยูไนเต็ดใช่ไหม ลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์หรอกแมนซิตี้จะได้แชมป์
ค่ะ อืม
อืม
แล้วถ้าจับพลัดจับผลูเนี่ยสเปอร์อาจจะแซงพวกคุณไปด้วยนะ
เออ
นี่เขามองแบบนี้
แต่ว่าถ้าเป็นแฟน ปีศาจแดงชาวไทยเนี่ยออกจะเชียร์อาร์เซนอลนะ
ก็แมนซิตี้ก็ไม่ค่อยอยากอะไรเงี้ย
เพราะคิดว่าสเปอร์ อาจจะยาวๆไม่ได้อาร์เซนอลเนี่ยมีประสบการณ์จากฤดูกาลที่แล้วใช่ไหม
อืมอืม
ซิตี้จะให้เขาครองความยิ่งใหญ่อย่างยาวนานมันก็ไม่ใช่แล้วเขา
อืมอืม
triple แชมป์ไปแล้ว
อ่า
ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้อยู่แล้วไงก็ต้องเป็นอ่ะฝากปืนใหญ่ด้วย
อ่า อ่า ใช่แล้วแกรี่ยังพูดต่อนะ FA Cup เนี่ยสเปอร์จับสลากได้เยี่ยมเลยนะไปเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยแล้วดูเขาพูดต่อไปนะ
ค่ะ อืม
การตกรอบเนี่ยจะทำให้เขาทุ่มเทกับลีกได้เต็มที่เอ้ยพูดแบบนี้ได้ถามสเปอร์หรือยังว่าเขาอยากจะตกรอบหรือเปล่า
อืม
แกรี่
เออ
คือเขาอาจจะไม่ได้อยากตกรอบนะ
โอ้นี่มั่นใจนะว่าซิตี้จะบุกชนะสเปอร์ที่
เขายังไม่ได้เจอกันเลยนะ
ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียม
เรา
นี่ไปเรียกทัวร์สเปอร์ไปอีกทัวร์หนึ่ง
สเปอร์ไม่เคยแพ้
อืม
ซิตี้ในท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมด้วยนี่
ก็ ซิตี้ยิงในรังเหย้าแห่งนั้นไม่ได้เลยอะนะ
เออ เออ
อืม
เจอ5ครั้งแล้วก็ซิตี้แพ้ทั้ง5ครั้งเลยเป็นเหมือนเป็นรังเหย้าที่ซิตี้นั้นไม่ถูกโฉลก
อืมนี่ให้สัมภาษณ์ทีเดียวเนี่ยเรียกทัวร์มา3คันรถเลยนะ
อืม ครับ
โอเคก็ถือว่าเป็นทัศนะเป็นมุมมองอ่ะคือเราเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ เราก็ว่ากันตามเหตุผลนะเขาก็ทำหน้าที่ของเขาเขาแสดงฝรั่งนี่บางทีเขามุมมองเขาไม่มีกั๊กนะ
เออ
ค่ะ
ใช่
เขาคิดแล้วเขาก็พูดไปเลยบางทีถูกผิดไม่รู้แต่ว่ามุมมองเขาเป็นแบบนี้
อืม
ถูกป่ะ
คือเขาก็ไม่สนใจทัวร์ด้วย
ไม่สนใจใช่
คือเขาน่าจะผ่านร้อนผ่านหนาวในสมัยที่เป็นนักเตะมาเยอะนะ
เออใช่ผ่านตรงนั้นมาได้
ค่ะ
อืม
เขาโดนขู่โดนอะไรใช่ไหมเรื่อง
ใช่
สารพัด
นี้เล็กๆอ่ะ
อืม
แล้วเขามองเขาบางทีมันก็ไม่ใช่ไม่มีเหตุผลเขามีเหตุผลในมุมมองเขา แต่ว่าเหตุผลตรงนี้มันยากจะรักษานักเตะให้ฟิตได้ตลอดทั้งฤดูกาลไม่มีใครเจ็บเลยเนี่ย ถ้ามีเงื่อนไขนี้จริงๆก็มันก็
ก็เหมือนเลสเตอร์ปีคว้าแชมป์ไง
โอ้นั่นชุด 11 ตัวจริงนี่ชัดเจนเลย
ค่ะ
ทีนี้พี่จอมเมื่อวานดูจบแล้วแกก็ถ่ายคลิป
ครับ
ส่งมาให้แฟนๆรายการด้วย
เออ
ลองไปดูกันหน่อยพี่จอมบาบูครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับท็อตแนมฮอสเปอร์เมื่อคืนนี้ก็เสมอกันไปนะครับ2-2 ถามว่า ในฐานะเด็กผีเนี่ยผมพอใจไหมก็เอากันตามตรงเลยแล้วกันนะว่าโอเค นะถือว่าเป็น ผลการแข่งขันที่น่าพอใจแล้วกันคือก่อนแข่งก็บอกไว้แล้วนะว่า ถ้าไม่แพ้ก็โอเคแล้วนะฮะแต่เกมเนี่ยเราจะเห็นว่า แมนยูโอเคขึ้นนำเร็วก็จริงนะฮะแต่เกมรับก็ยังมีปัญหาการต่อบอลการทำชิ่งการแก้เพลสนะฮะสู้สเปอร์ไม่ได้กลางเราจะเห็นว่าสเปอร์เนี่ยเขาขาดผู้เล่นสำคัญสำคัญหลายคนนะฮะตรงกลางเนี่ยขาดปาฟซาขาดอีฟฟิซูมาแนวรุกก็ขาดซงฮึงมิน ดูตัวผู้เล่นบนหน้ากระดาษแล้วเนี่ย ดูเหมือนกลางแมนยูจะดีกว่านิดๆนะฮะกลางแมนยูก็มีคอบบี้ไมนูนะครับมีบรูโน่แฟร์นัน แล้วก็มีคริสเตียนเอริกเซนแต่พอลงไปเล่นในสนามแล้วเนี่ยเป็น ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับที่ครองบอลได้เหนือกว่านะทำชิ่ง แม่นยำกว่าทีมเวิร์กเนี่ยมากกว่าแมนยูแล้วก็หาโอกาสทำประตูได้มากกว่าเพียงแต่ว่าเกมนี้ก็โชคดีอยู่อย่างนะที่แมนยูเนี่ย ต่อบอลสู้ไม่ได้ใช้จังหวะฉาบฉวย2ประตูเนี่ยนะมาจากจังหวะฉาบฉวยแบบชัดเจนเลยนะลูกแรกก็จากการโต้กลับลูก2ก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวของ มาคัสแรดฟอร์ดนะเราจะเห็นว่าเกมรุกแมนยู ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะต่อบอลกัน 3-4 ทีเสียบอล ต่อบอลกัน 2-3 ครั้งก็ต้องสาดยาวขึ้นหน้านะเปิดให้ ปีก2ข้างใช้ความเร็วไปวัดกับคู่แข่งเอาแบบตามมีตามเกิดไม่ได้มีรูปแบบการเล่นที่ หลากหลายอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้น ได้มา2ประตูแล้วก็ เสีย2ประตู แบ่งกันไปทีมละ1แต้ม นะมาถึงจุดนี้แล้วนะฮะแมนยูเล่นในบ้านจากที่เคยผูกปีชนะท็อตแนมฮอสเปอร์มาตลอด มายุคปัจจุบันเนี่ยเป็นรองนะครับเป็นรองแบบชัดเจนเลยแล้วก็เล่นในบ้านเกมไม่ได้เหนือกว่าแล้วก็กลายเป็นว่า แฟนแมนยู พอใจที่ไม่แพ้คาบ้านมาถึงจุดนี้แล้วครับ
อืม
ฮ่า
อ่ะนะฮะคือตอนเนี้ยมันกลายเป็นว่าแฟนแมนยูเนี่ยหวังเล็กๆหวังน้อยๆไปแล้วนะฮะเล่นในบ้านก็จริงแต่ว่าไม่แพ้คาบ้านนะก็โอเคแล้วนะฮะ
ค่ะ แต่จริงๆก่อนเกมอ่ะ
ผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่าแฟนบอลแมนยูหลายคนรู้สึกเหมือนกับพี่จอมบอบู
ใช่
อ่า
หนูคนหนึ่ง
นะฮะ
คือตอนแรกอะคิดว่าแมนยูอะโอกาสแพ้ก็มีทำได้ดี
เออ
อืม
ที่สุดแค่เสมอแต่เหมือนมันโลภไง
อืม อืมอืม
พอมันนำแล้วอะมันก็แบบมันน่าจะชนะแต่พอไม่ชนะก็กลับมาว่าเออจริงๆถ้าดูด้วยทรงด้วยอะไรหลายๆอย่างแมนยูก็เอาชนะสเปอร์ยากในยุคนี้อะ
อืม
อืม
เอาง่ายๆนะพี่ชี่ย้อนกลับไปในยุคท่านเซอร์เสมอสเปอร์ในบ้านเสียดายไหม
เสียดาย
โคตรๆเลยนะ
มากแต่นี้แบบเออก็ดีนะก็ยังดี
เออ
อ่ะ
เฮ้ย
ก็ไม่เป็นไรช่วงนี้ก็เดี๋ยวรอวันฟ้าฝนสดใส
เมื่อ
มัน
นะ
ไหร่
จะมาเมื่อไหร่ไม่รู้
ตอนนี้มันกี่ปีละ
11
11 ปีละ
ย่างเข้าสู่ปีที่11แล้วเนี่ยนะ
ไม่เป็นไรตอน
คือหนูไม่พี่ต่อไม่ต้องใช้คำว่าย่างเข้าสู่ปีที่11บอกไปเลยว่า11เพราะยังไงปีนี้ก็ไม่ได้
ยุคเฟอร์กี้เนี่ยเขารอตั้ง26 ปีกว่าที่เฟอร์กี้จะมาทำได้ใช่ไหม
อืมแต่ตอนนั้นคือทีมก็ยังไม่มีตังค์อะไรเยอะขนาดนี้ตอนนี้
อืม
ทีมคุณมีเงินแล้วอ่ะคุณน่าจะ
ใช่
ดึงนักเตะหรือว่ากุนซือที่ดีกว่านี้เข้ามาได้สิ
อืม ก็นี่ไงก็ดึงมาไงซานโชไงก็แพงๆค่าเหนื่อยแพง
อืม
แล้วเป็นไงล่ะเขาไปดอร์ทมุนด์ปุ๊บ
เขา
แอสซิสต์
นี่
assist เลย
เลยอ่ะ
ผมรู้สึกว่าผมได้กลับมาที่บ้านของผม
อืม
อืมอืม อ่ะโอเคเอาตามนั้น
อ่ะ
แล้วกันนะแฟนแมนยูไนเต็ดนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ฮอยลุนเขายังพูดต่อนะฮอยลุนเขาบอกว่าเขาก็
ค่ะ
ยินดีที่ได้ assist ให้ แรชฟอร์ดยิงแล้วก็รู้สึกว่าเข้าขากัน
เออ
มากขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้เขาเพิ่งจะอายุ21เองนะ
เมื่อวานนี้
ปีนี้เขาก็เพิ่ง21เองนะ
เมื่อวานนี้เล่นได้ดีนะฮะหลังจากที่เกมเอฟเอคัพก่อนหน้านี้คือสากกระเบือไปหน่อย
ดี อืม
ค่ะ
เมื่อวานเนี้ยคือคมลูกแรกยิงอ่ะแล้วก็อีกลูกนึงก็จ่ายให้กับ
แรชฟอร์
แรชฟอร์ด
แรชฟอร์ดใช่
ดทำชิ่งกัน
ใช่ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งใช่ไหมก็เขาก็พูดก็แน่นอนว่าผิดหวังในเรื่องของผลการแข่งขันมันออกมาเสมอนะแล้วก็มีเสียงวิจารณ์ในเรื่องของไม่ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกแต่ว่าเขายังเชื่อมั่นในตัวเองนะขณะที่ติโมแวร์เนอร์เขาบอกว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยเขามีความสุขสุดๆเลยที่ได้กลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกครั้งนี่เขาพูดเหมือนตอนที่เขาเซ็นย้ายทีมมาอยู่สเปอร์นะเหมือนเขาคิดถึงพรีเมียร์ลีกแบบ
เออ เออ
อืม
โดยสัตว์จริงเลยอ่ะคิดถึงมาก
แล้วคือเขาอะ คิดถึงลอนดอนเขาว่า
ๆใช่ใช่ใช่
เขาแบบ happy กับการใช้ชีวิตที่ลอนดอน
อืม
ใช่
แสดงว่าติโมแวร์เนอร์เป็นคนชอบฝน
จริงๆที่ไหนก็โดนฝนหมด <laughs> ที่อยากโดนฝนมาแมนเชสเตอร์มาลิเวอร์พูลเนี่ยมีฝนนะทีนี้ก็เขาก็บอกว่าสิ่งที่ได้เห็นที่สเปอร์
เออ
2-3 วันที่ผ่านมาถือว่าน่าทึ่งมากแล้วก็เขาก็ดีใจที่ได้มาเล่นในทีม ได้ทันทีเลยทีนี้อันนี้โอนาน่าไปแล้วนี่สั้นมากเลยหัวข่าวโอนาน่าไปแล้ว
ไปแล้วคือ บินไปไอวอรี่โค
ครับ
บินไปแล้วนะฮะ
สต์แล้วนี่ไงมีภาพนี่ไง
เออ
ไปละ
เครื่องบินเจ็ตส่วนตัว
ดูหรูหราเลย
ที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจัดให้โอนาน่าโดยเฉพาะ
อืม อืม
ครับ
นะก็เกมเจอกีนีวันจันทร์นะครับก็ลุ้นว่าเขาจะเล่นทันหรือไม่ทันนะแต่ว่าเกมที่2ที่เจอกับเซเนกัลซึ่งเป็นแชมป์เก่าและเต็งหนึ่งนะ วันศุกร์นี้ก็น่าจะได้เล่นรวมไปถึงนัดส่งท้ายรอบแบ่งกลุ่มเจอแกมเบียวันอังคารที่23นะครับก็3เกมนี้ผลงานไม่ดีตกรอบแรกเนี่ยเขากลับมาทัน
อืม
FA คัพรอบ4นะนิวพอร์ตหรือไม่ก็อีสลี
อืม
ถ้ากับบายินเดียก็รอต่อไป
เนี่ยเกมเจอผู้ชนะระหว่างนิวพอร์ตกับอีสลีเนี่ยนะครับมันไม่จำเป็นต้องเอาโนน่ามาเข้าเสาอะเป็นพี่กุยจะให้โอกาสมือสองไหมเกมอย่างเงี้ย
ก็ถ้ามีมือหนึ่งให้ใช้ก็ใช้มือหนึ่งก่อน
เนี่ยแล้วเกมที่จะเจอ
บอลยุโรปก็ไม่มีเตะแล้วใช่ป่ะ
เกมที่จะเจอกับกินีเนี่ยแข่งวันนี้เที่ยงคืน
วันนี้ไม่น่าทันวันนี้ไม่น่าทัน
เที่ยงคืนตามเวลาบ้านเรานะคะเมื่อวานบอลแข่งจบกี่โมง
ใช่
ตีหนึ่งครึ่งโดยประมาณ
อืมอืมอืมนะ ก็
คือเกมเจอกับกินีมือสองลงแน่นะคาเมรูนนะฮะ
เออ นะ
ไม่ได้ซ้อมกับทีมเลยคือผมคิดสภาพเลยถ้าหากไปทีมชาติไทยจะดราม่าขนาดไหนเนี่ย
เออ
เจออย่างนี้เข้าไปเนี่ย
แต่ว่าแล้วมันมีช่วงที่เขาไม่ได้เล่นทีมชาติเลยนี่ใช่ป่ะออกจากแคมป์ทีมชาติ
น่าจะเละเทะอยู่ โอนาน่าเหรอ
ก็โดนไล่กลางในระหว่างกลางทัวร์นาเมนต์ในบอลโลกไง
อืม
คือริโกแบร์ซงเขามองว่าคามารูนอยู่ในกลุ่มที่แข็งไงตอนนั้นอยู่ในกลุ่มเดียวกับบราซิลใช่ไหมล่ะ
อื ม อืมอืม อืม
เขาบอกให้โอนาน่าอย่าไปเซฟบอลมาก
อืม
อ๋อแล้วเขาอ๋อ
ให้เล่นแบบ play safe
อืม
แล้วไม่เล่น
ถูกไหมฮะ และโอนาน่านะไม่เล่นนะพอดื้อปุ๊บก็คือโดนส่งตัวกลับบ้านเลย
เออ ส่งกลับเลย
โอนาน่าบอกว่าผมอยากเล่นสไตล์ผม
อืม
ประมาณนั้น
ผมเป็น ผู้รักษาประตูที่เล่นบอลด้วยเท้าเก่ง
อ่า
ก็เลยไม่ใช้มือเลย
ก็ริโกแบร์ซงเขาไม่ต้องการให้เสี่ยงอ่ะถูกไหม
เออเออเออต้องฟังโค้ชอะนะ
อืม
ก็แคเมรูนนี่รู้สึกว่าก็เป็นทีมที่มีปัญหาภายในพอสมควรนะเนี่ยนะจะชวนมาติปก็ทะเลาะ
อืม
กับสมาคมอ่ะละ
อืม
ทีนี้เราข้ามไปนี่เป็นเรื่องของเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์
ค่ะ
เดี๋ยวมีผลคู่อื่นด้วยใช่ไหมทีมงาน
อ่ะ
ไปสรุป
เอาผล
อ๋อเมื่อกี้ยังไม่ได้
นิดนึง
มาหน่อย
พูดใช่ไหมอ่ะโอเค
เบอร์ลี่กับลูตันนะคะแข่งกันไปตั้งแต่วันศุกร์
นะ
Friday Night เสมอกัน 1-1 นะคะเชลซีก็ชนะนะเกมนัดนี้ชนะฟูลแลมไป 1-0 นะคะแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่โดนนิวคาสเซิลขึ้นนำก่อน2-1 แต่ว่าได้ คนเดียวเสี่ยวทั้งลีกเควินเดอบรอยส์นะคะลงมาในช่วง
อืม
30 นาทีสุดท้ายแล้วลงมายิง1จ่าย1นะคะให้แมนเชสเตอร์ซิตี้พลิกสถานการณ์กลับมาชนะในช่วงนาทีบาป3-2
อืม
เก็บ 3 คะแนนสุดล้ำค่านะคะ
อืม
ส่วนเอเวอร์ตันเจอกับแอสตันวิลล่าวิลล่านี่ก็เกมเยือนก็ไม่เอาเหมือนกันนะ
อืม
มีมันจังหวะเอาจบสกอร์เอาบอลเข้าไปในก้นตะข่ายได้ละแต่ว่าล้ำหน้าโดน VAR ยึดคืนนะคะแต่เอเวอร์ตันช่วงหลังเนี่ยฟอร์มก็ไม่ดีเพราะถ้าไปดูในตารางคะแนนก็เริ่มเหนื่อยแล้วเหมือนกัน
อืม อืม คือเอเวอร์ตันเขามาเร่งเครื่องช่วงที่โดนตัด10
ครับ
แต้มอ่ะแล้วก็เร่ง
แต่ตอนนี้เหมือนไอ้เร่งเครื่องมันหมดแล้วอะ
พอเหมือนนิสัยเสียพอแบบลอยตัวแล้วอ่ะก็กลับไปเหมือนเดิมอีหลอบเดิมเดี๋ยวพอไฟลนก้นก็เดี๋ยวจะเร่งกลับมาใหม่เอเวอร์ตัน
ใช่ อ่ะแล้วก็แมนยูกับสเปอร์ 2-2 มีตารางคะแนนไหมเอ่ยตารางคะแนนนี่ซิตี้ไอ้3คะแนนเมื่อวันเสาร์อย่างที่บอกว่ามันล้ำค่าเพราะทำให้ไล่จี้ลิเวอร์พูลเหลือ 2แต้มนะคะส่วนแอสตันวิลล่าเนี่ยพอไม่สามารถคว้าชัยได้ก็เลยอดแซงไง
ครับ
อืม
คือแอสตันวิลล่าถ้าสมมุติว่าคว้าชัยได้เนี่ยคะแนนจะเท่ากับลิเวอร์พูลเลยนะเป็นการกดดันลิเวอร์พูลแม้ว่าจะแข่งขันเยอะกว่า
ชนะ ใช่ใช่ ใช่ ใช่
อาร์เซนอลเนี่ยเดี๋ยวยังไม่ได้แข่งนะสำหรับ matchday ที่ 21 สเปอร์ก็ยังอยู่อันดับที่ 5 เหมือนเคยค่ะมี 40 คะแนนเท่ากับอาร์เซนอลก็เลยอดแซงอาร์เซนอลด้วย
อืม
ส่วนเวสต์แฮมยังไม่ได้แข่งอยู่อันดับที่ 6 34 คะแนนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ก่อนเกมเนี่ยอยู่อันดับที่ 9 พอแข่งจบได้มา
อืม
1 คะแนนก็ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 7 นะคะ
อืม
มีคะแนนมากกว่าไบรตันและเชลซี 1 คะแนนแต่ว่าแข่งมากกว่าไบรตันอยู่ 1 เกม
นะฮะถ้าไบรตันลงเตะสัปดาห์หน้าเลยชนะเนี่ยไบรตันแซงเลยนะ
ใช
ใช่
่
นี่อยากให้จับตาดูแอสตันวิลล่านะพี่สังเกตดูแล้วเนี่ย คือเขามาเงียบๆแบบนี้แล้วในทีมเขา ตัวเจ็บมีน้อยนะ
อืม
วิลล่าคือลักษณะคล้ายๆกับว่าตัวผู้เล่นน่ะ เขาสมบูรณ์ดีอ่ะแล้วไม่ได้ถูกจับตามองมาเรื่อยๆแบบนี้เกาะเกาะไปนี่ไม่แน่เหมือนกันนะ
อืม
แล้ว
ก็ไม่แน่เหมือนกันฟุตบอล
นิวคาสเซิลนี่ก็ช่วงหลังก็แผ่วไปเยอะนะ
อืม
ทำคะแนนหลุดไม้หลุดมือร่วงลงมาอยู่อันดับที่
อืม
10 ของตารางคะแนนส่วนเอเวอร์ตันอย่างที่บอกไป
อ่ะ
ถ้าคู่แข่งคว้าชัยได้ตกไปอยู่
โซนตกชั้น
โซนตกชั้นเลยอ่ะ
ใช่
อืมนะฮะ
เดี๋ยวเร่งขึ้นมาใหม่ <laughs> ท่านเดี๋ยวเร่งขึ้นมาใหม่
ครับ พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา